สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องออนซอนไร่ไผ่แก้วของเฮานะครับผมมื้อนี้บ่าวปอกับสิพาพี่น้องมาเบิงบัวสันโดษนะครับพี่น้องเนาะบัวสันโดษเป็นอ่ากล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งนะครับผมอ่าซึ่งจะอ่างอก เป็นต้นขึ้นมานะครับผมในหน้าฝนแล้วก็ออกดอกสักปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้อง ส่วนในหน้าร้อนเขาก็จะบ่เห็นบัวสันโดษเลยครับพี่น้อง หน้าร้อนเพิ่นก็จะเหี่ยวแล้วก็ลงหัวไปนะครับ เพิ่นจะเริ่มลงหัวตั้งแต่อ่า ปลายฤดูฝนแล้วครับพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าต้นของเพิ่นแล้วก็สรรพสรรพคุณของ บัวสันโดษนะครับผมเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นอ่าเป็นกล้วยไม้ดินป่า อ่าซึ่งอยู่น้ำอ่าขึ้นน้ำโคกอ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโพ่นอ่าดินดีเนี่ยครับพี่น้องบ่แม่นดินดินทรายดินหยังทั่วไปนะครับจะเป็น คางห้วยคางเซ่นะครับพี่น้องจะจะพ่อหลายนะครับผมแล้วก็ดงที่แบบว่าอ่าอุดมสมบูรณ์นะครับผมอุดมสมบูรณ์น้ำโคกน้ำมันหัวไฮไปหน้าธรรมดาเนี่ยก็จะ อ่าหายากแน่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันนะครับผมว่าบัวสันโดษเป็นจังไดนะครับผมอยู่ข้างหลังของบาวปอนี่เอง นี่คือต้นบัวสันโดษครับพี่น้องบัวสันโดษนะครับผม เพิ่นก็จะอ่าอยู่ น้ำปลานะครับผมน้ำโคกนะครับผมโดยเฉพาะน้ำโน่นนะพี่น้องเนาะเป็นต้นเดียวๆเลยนะครับผมต้นเดียวๆจากพื้นขึ้นมาเลยนะครับผมข้างล่างก็จะมีหัวนะครับพี่น้องเดี๋ยวดกหัวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่ครับผม อ่าเป็นลำต้นขึ้นมานะครับผมเดียวเลยครับผมบ่มีงาบ่มีกิ่งหยังเลยนะครับผม แล้วก็ใบของเพิ่นก็จะ แตกออกเป็นวงครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเกือบเครื่องวงกลมนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็มี ลักษณะของอ่าใบเพิ่นเนี่ยอ่า เป็นแฉกๆนะครับผมเป็นแฉกๆเป็นริ้วๆนะครับผมเป็นริ้วๆเรียงกันไปสวยงามครับพี่น้องเนาะ นี่คือบัว ลักษณะของบัวสันโดษนะครับผม แล้วมันก็จะมีหัวอยู่ ใต้พื้นนะครับพี่น้องเนาะใต้พื้นดินเดี๋ยวบอปอสิ ดกให้เบิ่งนะครับว่าบัวสันโดษนะ อันข้างล่างมันน่ะมันจะเป็นยังไงแน่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวย่านย่านมัน หลุดอ่าหล่นไปจาก ไอ้เขาเอิ้นว่า <laughs> อันดกบ่ขึ้นมันขาดครับพี่น้อง อัน หัวมัน อันนี้คือหัวหัวบ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง หัวน้อย นี่ฮากเพิ่น อ่าจริงๆแล้วมันก็จะมีหัวป้อมๆอยู่ หัวหนึ่งครับพี่น้องหัวหัวป้อมๆมันนะครับผม หัวหนึ่งอ่านี่ครับผมคืออ่าก็จะมี หากเพิ่นแตกออกอ่านะครับผม บางต้นก็หากหลายบางต้นก็หากน้อยนะครับผมจริงๆแล้วอ่ายามยามนี้ครับผมยามฝนนะครับผมมันก็จะแตก อ่าแทงหนอขึ้นจาก จากใต้ดินนะครับขึ้นแล้วก็ใบใหญ่แล้วก็ปลายฝนมันก็สิออกดอกครับพี่น้อง บางบางบางหม่องก็จะก็เอิ้นว่าบัวดินนะครับผมบัวดินนะครับผมอ่าแต่ว่าชื่อชื่ออีหลีเพิ่นเป็นบัวสันโดษครับพี่น้อง บัวสันโดษ นี่ครับพี่น้องบัวสันโดษ อันนี้เป็นอ่า ต้นต้นหน่อยกำลังแท่งหนอขึ้นมาครับพี่น้อง ทางพุ่นก็มี หลายต้นนะครับผมแต่ว่ามันบ่ได้เป็นเทือกเป็นแนว อันหลายๆเจือกเพือกอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเมื่อใดได้ไอ้เมื่อหน้าพี่อ้ายนะครับผมเมื่อหน้าพี่อ้ายซึ่งมันจะอยู่หิมห้วย หิมห้วยนะครับผม อ่าบัวสันโดษสิหลายแห้งครับผม อันนี้มันอ่า มีเล็กน้อยนะครับผมมีเล็กน้อยเอามาเอามาปลูกมาฝังพไว้นะครับให้เป็นยานะครับผม เพราะว่าเพิ่นมี สรรพคุณในการรักษาโรคหัวใจนะครับผม เป็นยาชูกำลังครับพี่น้องเนาะ เป็นยาพวกกับ แก้พิษร้อนถอนพิษไข้นำได้พี่น้องแก้พิษร้อนถอนพิษไข้แก้อันอาการพวก ลมในกระเพาะอหย่างจังซี่นะพี่น้องรักษาโรคพวกไอ้เป็นกระเพาะอาหารเป็นอย่างจังซี่ดีนะครับเฮาก็สิใส่หัวอ่อนอ่าหัวอ่อนของเพิ่นนะครับผมกินก่อนอาหารนะครับผมกินก่อนอาหารแลงนะครับผมตามสูตรอันผู้เฒ่าเพิ่นบอกมานะครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวปอก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อดอกครับพี่น้องยังบ่เคยกินจักเทื่อนะครับผมใส่หัวอ่อนนะครับต้นอ่อนมันนะครับผม อ่ากินก่อนอาหารนะครับผมซ้ำว่าเป็นยารักษาโรคกระเพาะนะครับพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดให้อ่าพวกว่าเป็นกรดไหลย้อนเป็นอ่าแสบบักโหกอีหยังเนี่ยขึ้นมาน้ำหลอดอาหารเนี่ยครับผมหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับพี่น้องเนาะนอกจากนั้นก็เป็นเป็นยาพวกชูกำลังชูกำลังกินแล้วสิเฮ็ดให้มีเหงื่อมีแห้งนะครับพี่น้องอ่าอ่ารักษาแบบว่าการ อ่าสูบฉีดเลือด ที่ดีนะครับผม นะพวกกระใสโลหิตอย่างจังซี่นะครับผมดีขึ้นนะครับผมอันนี้เพิ่นก็ เดี๋ยวบ่าวปอสิอ่าลองถอนให้เบิ่งจักต้นเอาต้นน้อยๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้นน้อยๆเบิ่ง ต้นนี้ มันมันบ่พอหัวมันพี่น้อง ปกติมันจะมีหัวหน่อยๆอ่ะปอไอ้แปะอยู่ ลงไปเลิกมีบ่โอ้ยนี่พอแล้วพอแล้วนี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ต้นหน่อยมันเด้อครับพี่น้องเนาะ ต้นหน่อยของอ่าบัวสันโดษ เห็นหัวมันบ่ครับผมนี่หัวน้อยๆเมื่อกี้นี่บ้าปอดกอีกกุกหนึ่งมันมันบ่พอครับพี่น้อง อ่ามันขาดครับผมมันแตกไอ เพิ่นแตกหักออกไปเป็นสองสามอัน ก็เอิ่นว่าแซงนะเนาะอ่าอันนี้เป็นหัวมันนะครับเขาเขาก็จะกินหัวหัวนี่แหละครับผมเอาหัวเพิ่นมาอ่ากินกับพร้อมกับต้นอ่อนๆอย่างสี่เลยครับพี่น้องเนี่ยไปทั้งทั้งชุดนี่เลยล้างน้ำแล้วเขาก็ กินนะครับผม ก่อนอาหารก่อนอาหารนะผมก่อนอาหารแรงนะครับผมวันนี้ก็ได้พาพี่น้องมาชมต้นบัวสันโดษนะครับใบงามบ่ครับพี่น้อง ใบงามเนาะครับพี่น้องลักษณะคือจังคล้ายๆใบโพธิ์เลยครับผม คล้ายๆใบโพธิ์ต้นนี้ ต้นนี้งามสุดเลยครับพี่น้องนี่ มักแห้งครับผมใบนี้ ใบนี้งามแห้ง อ่อนซ่อนครับผม ก็เลยพาพี่น้องมา เบิงบัวสันโดษนะครับหลายๆคนก็อาจจะยังบ่รู้จักบัวสันโดษเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็หายากเติบอยู่ได้ครับพี่น้องเนาะคันบ่ได้อยู่นำอ่าอ่า โคกที่มันอุดมสมบูรณ์นะครับผม ก็เป็นพืชที่แบบว่ามีมาโดนแล้วครับผมแต่ว่าทางพวกวนศึกษาเพิ่นเพิ่นก็เพิ่งศึกษามาได้ปีสองปีเนี่ยครับผมแยกออกมาเป็นพืชอีกวงหนึ่งอีกเอ่อเขาอีกเรียกว่าสปีชีส์หนึ่งนะครับของกล้วยไม้ดินนะครับพี่น้องเนาะ อ่าชื่อว่าอีหยังอ่าแม่โขงแม่โขงผมก็จำบ่ได้ผมเคยอ่านพ้ออยู่นะครับพี่น้องเนาะ กำลังงอกครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าผมอ่าไปหน้าพี่อ้ายเดี๋ยวจะเอามา เอาภาพสวยๆมาฝากเลยพี่น้องมันหลายเป็นจุกเผือกเลยครับผม เป็นจังไดแน่ครับผมมื้อนี้บ่าวปอก็พาพี่น้องมาชม อ่าบัวสันโดษนะครับบัวสันโดษ ใบงามๆครับพี่น้องพร้อมกับสรรพคุณของบัวสันโดษนะครับผมแก้พิษร้อนถอนพิษไข้รักษาพวกเกี่ยวกับ อ่าโรคหัวใจนะครับผมอ่า เพิ่มเพิ่มกำลังชูกำลังนะครับผมเฮ็ดให้อ่าพวกเคลื่อนมาอย่างฮะอ่า ลด อ่ากรดแก๊สในกระเพาะรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับผมหัวต้นอ่อนของเพิ่นแนวนี้นะครับพี่น้องกินก่อนอาหารเย็นนะครับผม อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับผมบ่าวปอก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องสุขุสุคนที่แวะเข้ามาชมนะครับสมุนไพรแล้วก็ สมุนไพรใกล้ตัวใกล้บ้านของเฮานะครับพี่น้องเนาะอัน สมุนไพรทุกอย่างพี่น้องเนาะมีทั้ง ประโยชน์มีทั้งโทษนะครับผม ก่อนที่ใช้เฮาก็ควรจะศึกษาข้อมูลให้ละเอียดนะครับให้ตรงแท้ให้เข้าใจถ้าบ่เข้าใจเฮาก็ควรจะปรึกษาอ่า หมอนะหมอหมอแผนโบราณนะครับ หรือเภสัชกรก่อนใช้นะครับผม เพราะถ้างั้นมันจะเฮ็ดให้เราอ่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมีแนวมาต้อนมาฝากใหม่ๆจากดงจากป่าจากไร่จากนาจากอ่าสมุนไพรไก่โตออมแอมเฮือนเฮาอีก ต่อไปเนาะครับพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อกะอ่าให้ได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับผมของบ่าวปอที่กำลังสินำเสนอพี่น้องต่อๆไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม